อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เดอะค็อปยิ้มได้ดิเอโกโชต้าคืนสนามซ้อมเตรียมคัมแบ็กช่วยลิเวอร์พูลแล้ว ดิเอโกโชต้ากองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลสามารถที่จะกลับมาซ้อมเบาๆในโรงยิมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และคาดว่าเจ้าตัวจะสามารถกลับมาลงสนามช่วยทีมได้ในอีกไม่นานเท่านั้น ดิเอโกโชต้ากองหน้าชาวโปรตุเกสของลิเวอร์พูลนั้นได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าตั้งแต่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายที่หงส์แดงลิเวอร์พูลบุกเสมอกับมิดเทแลนด์1-1 เมื่อช่วงกลางเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาและหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ยังคงต้องรักษาอาการบาดเจ็บและยังไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้เลย โดยก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าแข้งทีมชาติโปรตุเกสจะสามารถกลับมาช่วยทีมได้ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์แต่เจอร์เก้นคล็อปกุนซือของหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาระบุว่าการฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บของโชต้านั้นอาจจะต้องใช้เวลานานกว่านั้น และในตอนนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันถึงวันที่เจ้าตัวจะสามารถกลับคืนสนามได้แต่อย่างใด ทว่าล่าสุดทางด้านทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลได้ออกมาโพสต์ภาพที่ดาวเตะวัย 24 ปีสามารถที่จะกลับมาซ้อมเบาๆในโรงยิมและสามารถวิ่งบนพื้นหญ้าของสนามซ้อม AXA Training Center เพื่อเตรียมตัวที่จะกลับมาฝึกซ้อมแบบเต็มรูปแบบกับทีมและคืนทัพลงสนามต่อไปแล้ว สำหรับดิเอโกโชต้านั้นเจ้าตัวย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลจากวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์เมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจโดยทำไปแล้วถึง 9 ประตูจากการลงแข่งขัน 17 นัดรวมทุกรายการ เจอร์เก้นคล็อปยอมรับถ้าหากหวังจะให้ฟานไดค์คัมแบ็กกลับมาในฤดูกาลนี้คงจะต้องหวังพึ่งปาฏิหาริย์เท่านั้น เจอร์เก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลยอมรับว่าการที่เวอร์จิลฟานไดค์ปราการหลังตัวเก่งของทีมจะสามารถกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้นั้นคงจะต้องเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์เท่านั้น เวอร์จิลฟานไดค์แข้งวัย 29 ปีได้รับบาดเจ็บหนักระหว่างเกมกับเอเวอร์ตันเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมปีที่แล้วก่อนที่ตัวเขาจะต้องเข้ารับการผ่าตัดที่หัวเข่าและจะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานโดยเจ้าตัวก็เริ่มที่จะอัปเดตกระบวนการการฟื้นฟูและก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นตลอดช่วงที่ผ่านมา โดยถึงแม้จะมีกระแสข่าวออกมาว่าตัวนักเตะนั้นอาจจะสามารถกลับมาลงสนามช่วยทีมได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้แต่ทว่ากุนซือของทีมอย่างเจอร์เก้นคล็อปยังคงมองว่าเรื่องนั้นมีโอกาสเป็นไปได้น้อย ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเรื่องพวกนี้มันมาจากไหนไม่มีใครไม่มีหมอคนไหนที่บอกผมเลยว่ามันมีโอกาสที่เวอร์จิลฟานไดค์จะสามารถลงเล่นได้อีกในฤดูกาลนี้ เจอร์เก้นคล็อปกล่าว ผมไม่อยากจะพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่นอน แต่มันก็ดูไม่ได้ใกล้เคียงเลย จริงๆพวกเราไม่จำเป็นจะต้องมาพูดถึงเรื่องนี้กันด้วยซ้ำ ถ้าหากพวกเรามีที่ว่างให้ใส่ชื่อนักเตะ เราก็จะใส่ชื่อพวกเขาลงไปทั้งหมด ถึงแม้ว่าทีมงานแพทย์ทุกคนจะบอกเราว่ามันไม่มีโอกาสก็ตาม แต่พวกเราก็จะใส่ชื่อพวกเขาลงไป เพราะว่าบางครั้งพวกเราก็เชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์ แต่ถ้าหากมันไม่มีที่ว่างจริงๆแล้ว พวกเราก็จะลองพิจารณาเรื่องนี้ และจะลองคิดกันว่า โอกาสมันไม่ได้เยอะมาก และพวกเราก็คงจะต้องตัดสินใจ แต่ถ้าหากสุดท้ายแล้ว พวกเขายังคงอยู่ในรายชื่อแล้วล่ะก็ มันก็เพียงเพราะว่าผมยังคงเชื่อในปาฏิหาริย์ก็แค่นั้นแหละ เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ จอห์น อัลดิดเผย ลิเวอร์พูลอาจจะถึงเวลาแยกทางกับมาติปแล้ว เชื่อว่าทีมในตอนนี้กำลังมองหาคู่หูคนใหม่ของฟานได จอห์น อัลดิดตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลเชื่อว่ามันถึงเวลาแล้วที่ทีมเก่าของเขานั้น ควรที่จะแยกทางกับโจเอลมาติปกองหลังกระดูกยุงของทีม เจอเก้นคล็อปเซ็นสัญญากับดาวเตะชาวคาเมรูนมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปี 2016 แต่ว่าตัวโจเอลมาติปเองนั้นก็ต้องเจอกับปัญหาเรื่องของความฟิตและเจอกับอาการบาดเจ็บอยู่หลายครั้ง อย่างไรก็ตามปราการหลังวัย 29 ปีรายนี้ ลงสนามไปเพียงแค่ 10 เกมเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ ก่อนที่เจ้าตัวจะมาได้รับบาดเจ็บในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ 3-1 เนื่องจากอาการบาดเจ็บข้อเท้า ก่อนที่จะมีการยืนยันออกมาว่า นักเตะนั้นจะไม่สามารถกลับมาลงสนามให้กับทีมได้ในฤดูกาลนี้อีกแล้ว โดยลิเวอร์พูลนั้นตัดสินใจเซ็นสัญญากับโอซานคาวบักจากชาเก้ 04 ด้วยสัญญายืมตัว และก็คว้าลายเซ็นของเบนเดวี่ปราการหลังจากเพรสตันนอร์ทเอนมาร่วมทีมอย่างถาวรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ทางด้านของจอห์น อัลดิดนั้น แนะนำให้เจอร์เกนคล็อปตัดสินใจขายมาติปออกจากทีม หลังเจ้าตัวมีสถิติเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่ไม่ดีนัก การคว้าชัยชนะที่สเปอร์มันมีค่าที่ต้องจ่าย เมื่อโจเอลมาติปได้รับบาดเจ็บอีกครั้ง มันรุนแรงมาก ลิเวอร์พูลอาจจะถึงเวลาแล้วที่จะต้องแยกทางกับเขาในตอนนี้ จอห์น อัลดิดเริ่มกล่าว เขาเป็นกองหลังที่ดี และเมื่อเขาฟิตเขาจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมในช่วง 2-3 ปีหลังสุด แต่ร่างกายของเขามันไม่ได้แข็งแกร่งสำหรับพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลต้องการกองหลังที่สามารถเล่นได้ 3 เกมต่อสัปดาห์ หากมันจำเป็น และมาติปเองก็ชัดเจนแล้วว่าเขาไม่สามารถตอบสนองกับสิ่งนั้นได้ ผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะกำลังมองหานักเตะที่จะเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้า เพื่อที่จะเข้ามาเป็นคู่หูอันดับ 1 และ 2 ของฟานไดค์เมื่อตัวเขานั้นหายกลับมาแล้ว จอห์น อัลดิดตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เจอเก้นคล็อปเผย พวกเราตื่นเต้นกับเบนเดวี่ เขาปะทะดีเล่นบอลฉลาด และสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง เจอเก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลเปิดใจถึงสาเหตุการเข้ามาของเบนเดวี่ที่สโมสรเพิ่งจะเซ็นสัญญามาจากเพรสตันด้วยค่าตัวในเบื้องต้น 500,000 ปอนด์ โดยกุนซือชาวเยอรมนีเปิดเผยว่า ฟอร์มการเล่นของแข้งรายนี้น่าประทับใจมากๆ และเตะตาบอร์ดบริหารในทันที จนต้องรีบเซ็นสัญญาเข้ามาให้ได้ อีกหนึ่งสาเหตุที่หงแดงนั้นเลือกเซ็นเดวี่ในเวลานี้ เพราะว่าทีมมีปัญหาในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมาตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาล นับตั้งแต่ที่เวอร์จิลฟานไดและโจโกเมสมีปัญหาอาการบาดเจ็บ และต้องปิดเทอมไปทั้งฤดูกาล และตัวจริงที่มีอย่างโจเอลมาติปนั้นก็ไม่ค่อยจะฟิตสมบูรณ์ โดยเจอเก้นคล็อปได้เปิดเผยว่า สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับเดวี่คือในแต่ละสถานการณ์สามารถเปลี่ยนเป็นโอกาสได้เสมอ ผมคิดว่ามันค่อนข้างชัดเจนในตลาดซื้อขายนักเตะทั่วไปที่ไม่ได้มีปัญหาใดๆ เราคงไม่ได้มองดูเพรสตันว่ามีนักเตะที่พวกเราต้องการหรือเปล่าหรืออะไรทำนองนี้ แต่นับจากที่พวกเราเห็นเขาและนับจากสถานการณ์ของเราที่ชัดขึ้น และพวกเราก็มีปัญหาในเกมรับ พวกเราตื่นเต้นกันมากๆ ที่จะได้เห็นผลงานของเขา เขาคือคนที่เล่นให้กับเพรสตันมาตลอดชีวิต เรามองเห็นถึงศักยภาพที่แท้จริง เรามองเห็นคุณภาพเพราะว่าเขาเพิ่งจะอายุ 25 ปี และมันจะมีอะไรอีกมากมายเข้ามาในชีวิตเขา ผมชอบการเล่นของเขาหลายอย่าง เขาเป็นนักฟุตบอลที่เก่งทีเดียว เป็นเหมือนกับผู้นำทีมเพรสตัน เข้าปะทะได้ดี เล่นบอลฉลาด สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง เพราะเขาเคยเล่นในระบบหลัง 3 และ 4 อีกด้วย เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ คนรู้จักเผย คาบักนั้นมีสไตล์การเล่นที่เหมือนกับเดยันลอฟเลน สเวนมิดลินทัตอดีตผู้อำนวยการด้านการกีฬาของสตุตการ์ดระบุว่าโอซานคาบักปราการหลังเลือดเติร์กที่ลิเวอร์พูลเพิ่งจะได้ตัวไปร่วมทีมนั้น มีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับเดยันลอฟเลน พร้อมกับบอกว่าแข้งวัย 20 ปี มีดีพอที่จะกลายเป็นยอดแข้งภายใต้การปลูกปั้นของเจอเก้นคล็อปสเวนมิดลินทัตอดีตผู้อำนวยการด้านการกีฬาของ VfB สตุตการ์ดกล่าวว่าโอซานคาบักกองหลังคนใหม่ของลิเวอร์พูลนั้น เป็นนักเตะสไตล์เดียวกันกับเดยันลอฟเลน หลังจากที่ตัวเขาเคยร่วมงานกับแข้งชาวเติร์กมาแล้ว คาบักนั้นเคยย้ายจากกาลาตาสลายมาอยู่กับสตุตการ์ดเมื่อช่วงกลางฤดูกาล 2019 ซึ่งเขาก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น จนถึงขั้นได้รับรางวัลนักเตะหน้าใหม่ยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนั้น ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับชาลเก้ 04 ในช่วงซัมเมอร์ของปี 2019 โดยแข้งวัย 20 ปีรายนี้ ก็ยังสามารถเล่นได้อย่างน่าประทับใจ จนทำให้กลายเป็นที่สนใจของหลายทีมยักษ์ใหญ่ในทวีปยุโรป และล่าสุดก็เป็นทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปที่ได้ตัวเขาไปร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัว พร้อมกับมีออปชั่นในการซื้อขาดอีกด้วย มิลินทัตซึ่งเคยเป็นหัวหน้าฝ่ายการเสริมทัพของอาร์เซนอลด้วยนั้น เปิดเผยกับ The Athletic สื่อกีฬาชั้นนำว่า ผมบอกกับเจอร์เก้นคล็อปไปว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มที่ยอดเยี่ยม เขามีทั้งจิตใจที่แข็งแกร่ง บุคลิกที่ยอดเยี่ยม ดุดันสุดๆ เขาเป็นนักเตะประเภทเดียวกันกับเดยัน ลอฟเลน เขาเล่นลูกกลางอากาศได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตอนที่ต้องช่วยเกมรับ หรือตอนที่ขึ้นไปลุ้นทำประตูในกรอบเขตโทษของคู่แข่ง ตอนที่เขาอยู่ที่สตุตการ์ดมันเป็นช่วงที่เขาเล่นได้ดีที่สุด ตอนอยู่กับชาลเก้เขาไม่สามารถแสดงให้เห็นได้อย่างเต็มที่ว่าเขาเก่งแค่ไหน จริงอยู่ว่าเขายังต้องเรียนรู้อีกหลายอย่าง แต่เขาก็มีทักษะทุกอย่างที่ดีพอ ที่จะปูทางให้เจอร์เก้นคล็อปนั้น สามารถทำให้เขาเป็นนักเตะชั้นยอดได้สเวนมิลินทัตอดีตผู้อำนวยการด้านการกีฬาของสตุตการ์ดให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าเบนเดวีกับโอซันคาบักนั้น จะสามารถพัฒนาฝีมือขึ้นมากลายเป็นคู่หูตัวจริงของเวอร์จิลฟานไดได้หรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ